มายินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel Patiiz PTZ วันนี้ก็จะมาลงมูชินนะคะ ชั้น 9-15 ให้ดูฉบับ Summoner แล้วก็ฉบับซุยๆของแพทด้วยนะ คนอื่นเนี่ยอาจจะทำมาเยอะแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวแพทจะทำให้ดูว่าแพทเนี่ยผ่านยังไง จริงๆแล้วอ่ะไม่มีของก็ผ่านได้นะ แต่ทีนี้แพทดันมีของค่อนข้างเยอะด้วย ฉะนั้นโอกาสการตายเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะคะ มาชั้นแรกนะคะก็จะเป็น ซูซูคานะแพทบอกก่อนว่าตัวแพทเนี่ยมีอะไรบ้างนะ
어 서 오게. 자네를 위해서 특별히 북방 의 영수를 대 여하네.
ตอนนี้ตัวแพทมี ชิบะ ตัวหนึ่งนะ ซึ่งมันเพิ่มเลือด คือแพทเพิ่มเลือดมาแหละเพิ่มโกงมามันก็เลย
천장에 있는 용 마들을 이용 한다면 더욱 쉽게 처리할 수 있을 게야.
เยอะด้วยนะคะแล้วก็ อาวุธเนี่ยแพทเป็นคาถาขาวและ บวก3ก็จะแรงกว่าปกติ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดไม่ได้ใช้เซตอะไรแบบนี้ สู้ได้ไหม สู้ได้ค่ะ แต่อยู่ที่สเต็ปล้วนๆเลยนะ แล้วก็อีกอย่างก็คือโซชิล อาจจะแนะนำโซชิลก่อนละกันว่าควรใช้อะไรนะคะ ก็1 3 5 7 8 ให้ใช้เป็นอชูล่านะคะ ให้หาคีป้อง หรือคีแม่น หรือคี หลบอะไรก็ได้ที่คุณชอบนะ เอาที่มันมีคี แล้วก็ชิ้น 2 4 6 เนี่ยใช้เป็นเบอีโด ก็คือวงกตใหม่นะคะ ให้หา คีเหมือนกัน คีป้อง คีแม่น คีหลบอะไรก็ได้อะอันนี้พัดยังหาไม่เจอ พัดเลยใช้แบบซุยๆไปก่อนแล้วกันนะ คือขี้เกียจลงอะว่าง่ายๆนะ แล้วก็ที่สำคัญก็อย่างแรกอย่าลืมที่จะซ่อมคาถาก่อนนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่ เราจะตายข้างบนอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ไม่ได้จะทำมาตายนะ อ่ะ เริ่มตัวแรกเลยแล้วกัน ก็ ไม่มีอะไรมาก ตีไป คือใช้แมวให้เป็นประโยชน์มากๆ ต้องใช้แมวให้เป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่า
돌파원이
อาชีพเราเป็นอาชีพที่ค่อนข้างโกง เพราะว่าแมวเราเนี่ยโกงมาก พอมันปามาเราก็กดหลบได้นะคะ ก็ให้แมวดึงไว้เรื่อยๆเนี่ยแหละสบายมากๆ เห็นไหมมันก็ไม่มาละ มันก็จะสนใจแต่แมวอะ พอมันบอกว่าลูกแก้วที่ปนเปื้อนถูกเปิดใช้แล้วนะคะ ให้เรามากดลูกแก้วตรงไหนก็ได้ของมุมห้อง แล้วลูกแก้วก็จะมาทับบอสนะคะ ก็แมวเข้ามาอะไรก็ตามสบายเลย อันนี้คือมันง่ายมากนะ แค่ว่าต้องตีบอสให้อยู่ในมุมที่มีลูกแก้วอะไรเงี้ย ถ้าเกิดกลัวเดินไม่ทันนะคะ ก็ตีไปเรื่อยๆนะ มาอีกแล้ว มาอีกก็มายืน standby แถวนี้ ก็กดไวๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าน้ำแข็งมันจะไม่ลงหัวเรานะ แล้วมันก็ตาย นี่คือชั้น9 ง่ายมาก easy ปะ ชั้นต่อไป เอ้ย เดี๋ยวลืมเก็บของ
이제 조금 씩 수련의 강도가 높아질 것이니 각오하게.
เก็บของกันนะ ไป บันไดยาวๆมันจะยาวไปไหน มา ตัวนี้ชื่อมีฮูนะคะ
몸은 이제 풀렸 나?
มีฮูก็
그럼 다음 녀 석을 소 개하지.
เปิดมาก็เปิดก่อนเลยอ่ะ ตีไปก่อน เดี๋ยวจะบอก mechanic ทีหลังถ้าเกิดมันมานะ อะไรก็ได้ให้แมวชนไว้ก่อนนะ คือแมวสำคัญมาก ฉะนั้นอย่าให้แมวตายเด็ดขาด อุ๊ อันนี้ไม่ถูกต้อง นี่ก็ให้มันตีไปนะ พยายามก้มแมวบ่อยๆนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะตาย อ่ะ มีฮูเนี่ยเขาจะลานไฟนะ เราจะมีกล่องตรงเนี้ยให้เราตีตอนที่บอสกำลัง skill ลงมานะคะ พอมันชาร์จอย่างนี้แล้วก็ตีกล่อง แล้วก็อยู่ในควันนะ เราก็จะไม่โดนเด้งนะ ปึ๊บ กด อ่ะ easy 4 ครั้งนะ ให้เดินรอบ หรือถ้าใครอยู่ดีๆแบบเผลอพลาด skill ไปอะไรเงี้ย พวกต้านทานอะไรงี้ก็ใช้ได้นะคะ พวกต้านทานหรือว่าดอกหญ้า ต้องเป็นดอกหญ้าที่กด F ด้วยนะ ถ้าไม่กด F ก็โดนอยู่ดีนะ ก้มแมวทุกครั้งที่ cooldown skill เสร็จนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะ มันกระโดดไปตรงกลางก็ pattern เดิมค่ะ ลานไฟ โอเค ตรงนี้ก็ไคตีได้นะคะ ถ้าเก่งพอ ถ้ารู้จังหวะของการตีนะ มันจะได้ทำ damage ไปด้วย แต่อันนี้ไม่ถูกต้องค่ะ อันนี้แมวไปตีนะ แมวยุ่งมากๆนะก็ใช้ต้านทานแทนกล่องที่เสียไปก็ได้นะคะ นี่ easy มาก ชั้น10ทำไปเรื่อยๆ มีแค่นี้แหละ สำคัญคือแมว บอกได้แค่นี้จริงๆ ทุกชั้นด้วย แล้วจะบอก ลืมบอกว่า skill ที่ใช้นะคะ ใช้เป็นอันนี้ ใช้เป็นสายพึ่งนะคะ แล้วก็ทำ damage หมดเลย จริงๆแล้วแต่เรานะ อันนี้พัดจะเอาแบบ damage มา แล้วก็เป็นเสริมแกร่งเดี่ยวนะคะ เวลายิงอะไรเงี้ยมันจะแรงขึ้น แล้วก็แมวปรับเป็นยั่วยุ แล้วก็อันนี้เป็นต้านทาน หรือจะเป็นฟื้นฟูพลังชีวิตก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้านทานเนี่ยมันจะน้อยนิดนึง เราอันนี้ก็ได้แหละ แต่ว่ามัน cooldown นาน ใช้นี้ก็ได้ใช้นี้ก็ได้ อันนี้ปรับไป PVP มา แล้วแต่เรา แล้วแต่เรา อ่ะ ฮงจอกวี
이 도깨비는 내기를 좋 아하다 용굴 무소에 갇히 게 된 것이야.
ตัวนี้ จะมี เขาเรียกว่าอะไรวะ ค้อนหรืออะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้นะคะก็ตีไปก่อนเดี๋ยวใช้ให้ดู
그런데도 정신을 못 차리고 우 리들에게 내기를 걸어오지 못.
ไฟมา ชิบหายละ อะไรก็ได้ให้แมวดึง ไม่ได้ดูแมว อ่ะ พอมันบอกว่าให้ฉันวางไม้ตะบองโทเกบีนะคะ ก็เรียกแมวมาก่อนอย่างแรก ไม่งั้นแมวจะตายนะ กลัวแมวตายก็หยิบมาก่อน แล้วก็ไปหยิบมา แล้วก็มาตีเนี่ยค่ะ ตีน้ำเต้าทุกอันเลยนะ พอเราตีน้ำเต้าเนี่ย skill ที่บอสตีมา มันก็จะไม่โดนเห็นปะ และถ้าเราเลือกที่จะไม่ตีเนี่ย มันก็จะมี monster เกิดขึ้นมานะคะ อันนี้ skill ไฟก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ โอ้ยเหรอ ไม้โทเกบีมี2ด้านนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าเราจะต้องวิ่งไปด้านเดียวหรือเปล่านะ มี2ด้านแล้วก็มายืนรอรอบวงกลมนี้นะคะ ขอตีหน่อย ตีหน่อยจ้า เดินทุบนะคะ ต้องใช้ไม้ตีเท่านั้นนะ ถ้าเกิดใช้ skill ตีเนี่ยไม่ได้นะ แบบยิงธรรมดาอะไรเงี้ยไม่ติดนะคะ พอตีเสร็จไม้มันก็จะ หายไป หายไปเองนะ ไม่ต้องกดวาง สบายมาก Easy ชั้น 11 นะ เก็บ ไป ชั้นต่อไปนี่น่าเบื่อมาก เพราะว่าเราต้องรอเวฟมอน ถ้าแพทจำไม่ผิดนะ ชึบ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  โอเค ชั้น 12 นะคะ
사간 만이란 놈이
เราต้องปกป้องกรงแก้วนี้นะคะแพทแนะนำสำหรับ
사마 왕후 의 정 수를 노리고 왔네.
summoner นะคะ ให้ใช้เป็นทานตะวันดีกว่าเพราะว่ามอนมันค่อนข้างเกิด
물 론 운 좋은 배 긴 자네 상 대로 쓰 려고 말이야.
ขึ้นมาเยอะ มากๆนะคะ แล้วก็ใช้เป็นควันฟ้าจะได้
놈으로 부터 정수 를 지키게 잘 해보라고.
ง่ายๆ จะได้เคลียร์มอนไวๆนะ จริงๆหลักการมีไหมก็ไม่มีหรอก เพราะว่าเอาตาม combo เนี่ยที่มันให้มาก็เอาตามนั้น นะคะ แล้วก็เนี่ยมันจะมีลูกแก้ว2ด้าน ก็คือสีแดงกับสีเขียว สีแดงเนี่ยถ้าเกิดเราไปหยิบมา มันก็จะเป็นหุ่นกระบอก ให้เราวางไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ ไม่ได้มีหลักการอะไร มันแค่มาช่วยเรายิงเฉยๆ นะ เว็บแรกมันก็จะให้เรามา2ตัว ก็แล้วแต่ค่ะว่าจะวางฝั่งเดียว2ตัวเลยก็ได้ ถามว่ามันช่วยเราเยอะขนาดนั้นไหม ก็ไม่ได้ช่วยเยอะขนาดนั้นนะคะ ส่วนสีเขียวเนี่ยจะเป็นฮิลกงแก้วนะคะ ถ้าเกิดกงแก้วเลือดลดอะไรเงี้ย ก็ส่วนใหญ่พัดไม่ค่อยใช้นะ เพราะว่า มันก็ ไม่แตกอะ จริงๆพัดชอบให้มันไปรวมกันที่กรงนะ แล้วก็เอาแมวชน แล้วก็แมวคิวไว้ แล้วก็ยิงฮะ ยิงทะลุ ยิง ลืมใช้ skill อะยิงเพลิน ทานตะวันนี่เป็นอะไรที่ยิงเพลินมาก โอเค หมด อันนี้ก็ไม่ยากค่ะ ตีไปเรื่อยๆ รอ wave พันนี่ส่วนใหญ่จะเอาหุ่นซ้อมทองมาอย่างเดียวเลยนะ ถ้าเกิดกรงแก้วเลือดลดอะไรเงี้ยค่ะ มันจะมีบอกอยู่หน้ากลางหน้าจออยู่แล้วว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันเหลือน้อยอะไรเงี้ย ก็ค่อยกดลูกแก้วสีเขียวอันนี้ก็ได้ มันจะได้ไม่แตกนะ ก็ให้มัน วิ่งมารวมกัน นี่ไม่เยอะเท่าไหร่ เอาแมวไปชน อาชีพเราขี้โกงมาก เราเอาแมวชนแทนลูกกรงแก้วได้นี่แบบดีมาก เป็นอาชีพที่ค่อนข้างขี้โกง จุดสำคัญก็อยู่ที่แมวนั่นแหละ แบ่งไปฝั่งโน้นบ้าง ความเท่าเทียม แปะแปะ นะ พอมารวมตรงกลางแล้วก็แมวไปตันก็ได้ค่ะ เห็นปะพลังชีวิตของกรงแก้วเหลือ 75% ซึ่งแพทคิดว่ามันก็ยังคงเยอะอยู่อ่ะ มันไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดอ่ะมันเราก็กันได้นะ 75% อ่ะ มันก็ไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นพวกนี้ โอเค ใครหวั่นใจก็ไปกดสีเขียวก็ได้ค่ะ 25 เอ๊ะ ลดไปนิดเดียว 25% อันนี้น่าจะเวฟสุดท้ายแล้วมั้ง ก่อนที่เราจะไปเจอบอสใหญ่นะ ตีมันมากพูดเลย อ่ะ หมด สุดยอด เหมือนพันเริ่มเปิดเสียงเพลงเลย หรือเปิดปะ นี่ไงโหไม่มีเอฟเฟกต์เลย อ่ะ เอาหน่อย มันเงียบๆ มันเหงาๆ อ่ะ อันนี้ซากันมารจะมาสู้กับเราโดยตรงนะคะ ก็จะใช้ท่านตะวันเหมือนเดิมก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนไปใช้แบบปกติก็ได้นะคะ ตอนนี้มันเปลี่ยนได้ เปลี่ยนมาตีนะ ก็แมวไปชนเหมือนเดิมไม่มีอะไรเลย ตัวนี้หลบแค่ skill ตอนมันดาบลงมาเฉยๆค่ะ มันไม่เก่งตัวนี้ เย้ย หลบผิดด้วยก็ได้ค่ะ แต่ถามว่าเจ็บมันก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ นี่อ่ะ skill ดาบอันนี้นะคะ มันจะมีวงแดงๆแหละ ก็น่าจะหลบกันได้อยู่แล้วนะ easy พยายามเอาแมวก้มไว้ตลอดนะ ให้มันยั่วยุแทนเรานะ ถึงบอสมันจะทำท่าเหมือนเดินมาหาเรา แต่มันก็ไม่มาหานะ โอเค เรียบร้อย สุดยอดไปเลย มา ความยากก็จะอยู่อีก3ชั้นต่อไปนะคะ 3ชั้นนี้ยัง ง่ายๆอยู่ พอมาถึงชั้น13แล้ว ก็จะเป็นให้หมุนนะคะ จะเจอฟูจินกับไลจิน แนะนำ ให้กดให้ได้สีแดงนะ <laughs> ชิบหาย ไม่เคยสู้สีฟ้าเลยนะ ตั้งแต่แพทเล่นมาแพทไม่เคยสู้สีฟ้าเลยนะเว้ย นะ ก็ต้องมาซื้อเนี่ย สีม่วงๆ1อัน แล้วก็แนะนำของ สมมุติว่าถ้าเกิดขึ้นไปถึงชั้นบนๆ แล้วรู้สึกว่าสู้ไม่ไหวอะไรอย่างงี้นะคะ สุราเกาเหลียงก็ช่วยคุณได้นะคะ มันจะต้านทาน damage 6วิ 3วิ แล้วก็ reset cooldown skill หรือเพิ่มพลังโจมตีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แต่มันก็จะเสียตังค์ไง มาภาวนาขอให้ได้สีแดง จบ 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 กูจบแล้ว แพทไม่เคยสู้ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือ first play ของแพท ชิบหายละ แม่งเอ้ย มาลองดู อันนี้แพทไม่สามารถอธิบายอะไรได้จริงๆค่ะ ชิบ แพทว่าแพทอยากได้สีแดงมากเลย แพทจะแงละ แพทไม่สามารถทำอะไรได้ ชิบ จะโดนดูดรัวๆแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ หรือเราอาจจะต้องใช้ควันชมพู นี่แพทกลัวมากเลยนะ แพทกดทุกอย่างที่เป็นต้านทาน แบบงงๆ ชิบหาย ตรงพื้นก็มีเหรอ ชิบและ น่าจะหลบง่ายอยู่ FF หลบเอานะคะโอเค อ๋อผ่านเฉยโอเคไม่สามารถบอกอะไรกับ mechanic บอสตัวนี้ได้ใช้ความเคยชินของ skill ที่มี นะคะรู้สึกว่าอะไรจะโดนเราแล้วก็ยกดอกไม้หรือกดต้านทานเอาก็เป็นเรื่องที่ดีชิบหายเสือกผ่านอีกขอโทษทุกคนด้วยนะคะ อยากจะกดต่ออีกสักตัวอีกตัวหนึ่งกับแพทสู้ได้แต่ตัวนี้แพทไม่เคยสู้นะคะก็ขออภัยด้วยนะก็ดูเอานะ <laughs> ได้ปะวะ ไม่ถูกต้องแล้วไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าเกิดได้สีแดงแพทจะเอาคลิปมาแซมให้แล้วกันนะคะจะได้เหมือนสู้ทางบอส2ตัวเลยรอบนี้แพทจะสู้กับตัว สุ่มได้สีแดงให้ดูแล้วกันนะคะตัวนี้แพทเจอบ่อยๆนะอีกตัวนะไม่ค่อยเจอที่เห็นในคลิปไปก็คือไม่ค่อยเจอจริงๆนะอ่ะไป เหมือนเดิมค่ะแมวก้มนะ ก็ยิง skill ไปเรื่อยๆ เอาแมวก้มเรื่อยๆเลยค่ะ เนี่ยพอมันชาร์จอะมันจะชาร์จลูกเตะมาหาเราก็ให้ดูว่ามันเตะไปหาใครก่อนนะ อันนี้พัดเตะไวไปวะ ขอโทษเขินๆหน่อย ก็เจ็บๆหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรอะเดี๋ยวเอาใหม่ถ้าเกิดมันเตะมาหาเราให้เรายกดอกไม้นะคะเดี๋ยวทำให้ดูใหม่ มันจะเตะมาอีกอะอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่เตะมาหากูละ สู้แมวไป เหมือนจะเฟลวะเนี่ย เฟลนี่น้องแพท เล่นมากไง เอามันช้าอีกแล้วอะอันนี้เดี๋ยวรอนะ ปุ๊บอ่ะหายตัว พอมาเตะรอบที่2ก็จะไม่โดนเรานะคะ ในที่ดีงามมาก เตะมาอีกแล้วเหรอ อ่ะ พอเราเอฟหลบมันก็จะไม่โดนนะคะ อีกแล้วล่ะ ไม่ใช่นะ วอร์มตีนอีกแล้วโอเค ปึ๊บ มันจะวอร์มเท้าก่อนสักทีสองทีนะ ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องกดหลบแล้ว แมวก้มไว้ฮะแมวก้มไว้ มาอีกแล้ว อันนี้ลมอันนี้ลมไม่เจ็บเท่าไหร่ เอาวอร์มเท้าละเฮ้ยไม่ทัน ฮึบ สุดยอด หลบแค่ลมที่มันพัดมาก็พอค่ะ กดให้ทันก็พอละ easy ง่ายๆแค่นี้นะจ๊ะชั้น14นะขอข้าม cutscene นะคะชั้นนี้ต้องสู้กับใจสิงแพทรู้สึกว่าบอสตัวนี้สู้ง่ายกว่าอีตัวข้างล่างอีกนะคะไป ก็นู่นเลยค่ะเหมือนเดิมค่ะเอาแมวชนนะ แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้ก็จะมียิงมานะ จริงๆก็ต้องหลบละ อันนี้กดต้านทานก็ได้นะคะ มันก็จะ skill 1ที อันนี้เป็น skill ยิงนะคะ ให้วิ่งไปเรื่อยๆนะ พยายามเรียกแมวมานะ เพราะว่าอย่าให้มันโดนพื้น เพราะพื้นมันเจ็บมากนะ เรียกแมวมา แล้วจากนั้นมันก็จะกิ้งๆนะคะ ให้มากันที่2นะ ยกแล้วก็ให้แมวคล่อมนะคะ ให้กด4ตอนที่มันกิ้งมานะ มันบล็อกได้
조건이 맞지 않
พอมันกลับไปตรงกลางนะคะ
아 사 용할 수 없 습니다.
มันก็จะเสก ลูกน้องมันมานะ ให้กด4แล้วก็ F ดูมันสีแดงขึ้นมา ปุ๊บ 4 F นะ มันก็จะลงหัวเราพอดีนะ แต่เราไม่โดนอะไรเลย แล้วก็ต้องไปหาตัวสีแดงนะ แล้วก็ฆ่าตัวสีแดงค่ะ แล้วถ้าเราไม่ฆ่าเนี่ย เราก็จะไปต่อไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะชาร์จเลือดตัวเองขึ้นมานะคะ พอตายเนี่ยก็จะมีสีฟ้าๆอยู่ที่พื้นก็เอามากดใส่พวกนี้นะ แล้วก็ตีให้หมด3ตัว โอเค จากนั้นมันก็จะ skill มา1ทีนะ ให้กดต้านทานหรือ SS ก็ได้นะ แต่เมื่อกี้เขากดต้านทานไม่ติดคืออะไรวะ ไม่เป็นไร ช่างมัน SS น่าจะดีกว่านะเมื่อกี้ แล้วมันก็จะกิ้งมาหาเรานะ เรียกแมวมากัน ให้มันชน1เหลี่ยม แล้วก็ชน2เหลี่ยมอ่ะ แล้วก็เอาแมวคอมมา แมวคอมได้นะ แล้วมันก็จะกระโดดกลับไปตรงกลางเหมือนเดิม ทำแพทเทิร์นเดิมนะคะ มันจะไปดูดเลือดนั่นเอง อ่ะ รอสีแดงพุ่งขึ้นมา หรือจะลองโดนดูก็ได้ค่ะ ไม่เจ็บหรอก ไม่ตายหรอก โห ไปเกิดไกลจังวะ อยากให้มันขึ้น 100% ได้นะ เก็บสีฟ้าแล้วก็ คลิกใส่ อ่ะ ตาย เรียบร้อย easy มาก มันก็สนุกดีนะชั้นนี้ แต่ชั้นต่อไปเนี่ยไม่น่าสนุกละ อาวุธพัดเหลือ 62 นะคะ ตอนนี้ ไม่รู้จะเจ๊งโชว์หรือเปล่านะ จะพยายามไม่เจ๊งแล้วกันนะ ชั้น 15 นะคะ ชั้นสุดท้ายละ จะเจอกับ6หัด นะ ก็เอาเลยค่ะ พุ่งไปแล้วเอาแมวคอมเลยก็ได้นะ เอาชิบหายแมวไม่คอมด้วย ถ้าแมวคอมไม่ได้ก็ให้มันคิวไว้นะ ตีมันไปเรื่อยๆนะ อันนี้ยกครั้งแรกก็ให้มันกินไปนะคะ แต่ยกครั้งที่2เนี่ยไม่ถูกต้องละ ชิบหายละ
아직 사용할 수 없습 니다.
พอมันโยนขวดเหล้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็กด4ยกก็หายตัว แล้วก็เอาแมวไปชนเหมือนเดิมอะ พยายามถ้าเกิดมันยกขวดเหล้าอย่างเงี้ย เราก็พยายามขัดค่ะ พยายามขัดเขาอย่าให้เขาได้กินนะคะ เพราะไม่งั้นพอถึงขั้น5เราก็จะชิบหายนะ เดี๋ยวใจเย็นๆ เดินมาหาแมวแล้วกัน ให้มันดูดนะ ชิบหาย buff ฟ้า พอมัน buff ฟ้าเนี่ยพยายามให้แมวเลยนะ เตือนเลยให้แมวก้มกับมันให้ใกล้ที่สุด เพราะว่ามันจะไม่มาหาเรา นี่สำคัญมาก พอมันมาหาเราเราก็หายตัวไปก่อน อันนี้ไม่ถูกต้อง เอาแมวมาก้มใกล้ๆก็ได้อะอันเนี้ย อันนี้พัดพลาดพัดตาย คือพอมันงัดเราขึ้นอ่ะ แมวเราต้องชนแล้วก็กด Q แล้วมันจะไม่ skill เราเว้ย สงสัยต้องไป take 2ไปหนีดีกว่า สู้ไม่ได้ เมื่อกี้พัดพลาดเมื่อกี้พัดพลาด มาเอาใหม่ พอมันยกเราปุ๊บ พอแมวเราชนให้กด Q เลย แล้วมันจะไป combo แมวทันทีไว้เหมือนมันเป็น bug หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ไป take 2 go ตายโชว์แม่งเลย ง่ายดี พูดเยอะไง ไม่มีสมาธิเล่น มา จริงจังละ จริงจัง อย่าทำกู อย่าทำกู ชิบหาย เนี่ยเห็นปะ มันก็ไปตีอยู่ดีๆ มันก็ไปตีแมวอัตโนมัติ ถ้าเกิดแมวเราก้มไว้อยู่นะคะ นี่คือข้อดีมากๆ ข้อดีที่สุด อย่าพึ่ง คิวใกล้ๆ เห็นปะ มันก็จะไม่มาหาเราละ ก็หลบไปจังหวะหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้มันไปตีแมวอ่ะ แล้วเราค่อยออกมาโผล่มาตีอะไรเงี้ย อันนี้มันจะมีน้ำแข็งตกใส่หัวเรานะ แมวก้มเพื่อน หาแมวก้มอยู่นะคะ เห็นปะ <laughs> มันก็ไปตีอัตโนมัติเลยนะ นี่เป็นข้อดีของแมวมากๆ ขอกูหลบก่อนเพื่อน เดี๋ยว ไม่ถูกต้อง เฮ้ยคอม สวย กูชมตัวเองอะ มาแมวก้มก่อนกู ชีวิตไม่ปลอดภัยเลย ตายซะ วัว เทค2ผ่านไปได้ด้วยดี นี่ก็คือสิ่งที่ได้รับนะคะ ชุดเนี่ย จริงๆมันได้ชุดเป็นชุดแบบสวยๆ อีกชุดหนึ่งก็มีนะ เป็นชุดแบบ advance หน่อยนะ แต่ว่าก็หายาก แล้วก็หมวกนะคะ หายากเหมือนกันนะ ก็หมดแล้วนะคะ ไงก็ขอบคุณสำหรับวันนี้มากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แพทด้วยนะคะ หรือว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถเม้นบอกที่ใต้คลิปได้นะคะ จะพยายามมาตอบนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย